สวัสดีทุกๆคนพบกับช่อง Mayoo อีกแล้วจ้าจ้าวันนี้ Mayoo ก็จะมาทำ reaction อีกแล้วจ้า ซึ่งวันนี้ก็จะมาทำ reaction บ้าผู้ชายอีกแล้ว ซึ่งผู้ชายของดิฉันนั้นได้ปล่อยเพลงเหล่ท่อมาในเมื่อวานนี้ ซึ่งดิฉันยังไม่ได้ดูเลย ผู้ชายของดิฉันนั้นคือใคร ทุกคนก็คงงง ของดิฉันนั่นก็คือหยิ่นอนันต์จ้าได้ปล่อยเพลงเหล่ท่อไปทางช่อง YouTube อนันต์หว่อง ซึ่งฉันยังไม่ดูเลย ฉันไปอ่านทวิต ไปดูใน YouTube เขาตัดมาดู ฉันก็พยายามจะหนีหนีหนีเพราะฉันจะมาทำ reaction วันนี้ ฉันนี่ก็ตื่นเต้นว่าเหล่ท่อเขาจะเหมาะกับเพลงนี้ไหม เพราะว่าเขาก็หล่อชิบหายเลยอะพี่ยิน ไป เริ่ม เริ่มเลยดีกว่าเนาะ ไม่พูดมาก มา เริ่มยัง เริ่มเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาไกลๆยังหล่อเลยอ่ะมึง เอาไงอ่ะ ดนตรีได้ทุกคน ดนตรีได้
มองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อ จะมองมุมไหนผมก็เลยท่อ มองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อ จะมองมุมไหนผมก็เลยท่ออ้อ
หล่อมาก
หล่อเจเลยท่อหล่อเจเลยท่ออ้อ หล่อเจเลยท่อหล่อเจเลยท่ออ้อ
สูทแดงหล่อมากทุกคน
หล่อเจเลยท่อหล่อเจเลยท่ออ้อ
หล่อทุก
เอ้ยหล่อเจเลยท่ออ้ออ้อ
มาแบบเกาหัว
โอ้ยแขนเป็นไรพอมองไปแขนเป็นคอ กรีดกรีดทำไมออมองไปไหลโดนจอโคตรเท่โคตรคูลดูเท่าไรก็ไม่พอเท่ไม่รอใครเท่แบบติดล้อตามกันมาทันกันมาดิแฟนแค่ไม่รู้รู้อีกทีว่าไม่ดีจะอยู่ที่ไทยก็ติดใจแล้วว่าดีไม่ต้องมาเขินดูเพื่อนเลยดีอย่าอย่ารู้เลยเธอคิดไรมองตาก็รู้ใจเท่เกินละไม่ไหวโดนใจเลยอะเด้มองซซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ
ฉันเป็นควาย หล่อมาก ขนลุกหล่อแบบขนลุก หล่อแบบ ดนตรีดีอ่ะ
หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ
หล่อมาก
หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ เอ้ยหล่อเจเหล่ท่ออ้ออ้อคนมันดูดีกูทุรู้จิตจัดจนใจแทบจะหยุดแค่มาทีแค่สบตาที
มึงหล่อมาก
everybody บอกว่าดีเทวดายังสะดุดช่วยมาห้ามทีอย่ามาย่ำยีระวังให้ดีเดี๋ยวหัวใจคนดีนั้นจะหลุดลองมาดูดิคนละโคตรดีใน ยู ซี มีเทพแบบ
ผู้ชายในฝัน
ทรี ดีพี่โคตรสุด เค เอส
แม่อาจจะเท่ไม่เหมือนพ่อ ก็เพราะว่าพ่ออาจจะเท่ไม่เหมือนแม่อ่ะงงดิงงถ้าคุณงงผมก็งงแต่ถ้ามงยังไม่ลงงงไม่ลงงงแน่ๆอ่ะหล่อแต่เท่ก็เพราะว่าเลแต่ชอบไม่ต้องมาพูดมาจอก็พอรู้อย่ามาลงมาเล่นของมันเต็มๆไม่ย่อถ้าเธอยังว่างแล้วก็เป็นหมาย
มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ
มึงสูทแดงคือดีมาก เขาคือเทพ เทพที่ เทพที่ลงมาเกิด
หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ
เอ็มวี กวนตีนนิดนึง
หล่อเจเหล่ท่อหล่อเจเหล่ท่ออ้อ เอ้ยหล่อเจเหล่ท่ออ้ออ้อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ
เอ็ม วีออกแนวกวนตีน นอนไป มึงเขาหล่อเกินอ่ะเขาหล่อเกิน เขาหล่อเกินไป แกงส้มหล่อมากพี่แกงส้มแบบ
แม่งโคตรเท่เลย
ขนลุก อ๋อฝัน สภาพนี้ยังหล่อเลย จบแล้วเหรอ จบแล้วทุกคน จบแล้วทุกคน จบแล้วค่ะเพลงเหล่ท่อของพี่หยิ่นอนันต์ ซึ่งในเพลงมีคำแค่คำว่าเหล่ท่อมองทางซ้ายก็เหล่ท่ออะไรสักอย่างนะไปฟัง <laughs> แต่ใดๆคือ พี่หยิ่นเธอจะหล่อเกินไปแล้ว เธอจะหล่อเกินไปแล้ว ไม่แบ่งความหล่อเลยหรือไง เกินไปไหมอะกับสูทแดงอะ มันเกินไปอะมันแบบ ไม่รู้อะคือหล่อมันคือสเปค มันคือผู้ชายในสเปค ต้องทำบุญด้วยอะไรถึงจะมีผัวหน้าตาแบบพี่หยิ่น ใช่ไหม ก็คือทั้งเพลงก็คือดีดนตรีคือดีก็ดีอยู่ดีในระดับหนึ่งแต่ความดีที่สุดก็คือหน้าตาของนักร้อง แกงส้มก็คือแบบก็เขาก็หล่ออยู่แล้วใช่ไหมเสียงเขาก็เพราะอยู่แล้วแต่พี่ยินของดิฉันนะแม่งโคตรหล่อเลยอะอย่าลืมไปกดติดตามนะ อย่าลืมไปกดดูด้วยนะคะ ช่องพี่หยินอนันต์นะคะ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะนะคะ พี่หยินนะเอ เอฟ ซี พี่หยินอนันต์ก็ฝากกดติดตามเราได้นะ เราเป็น เอฟ ซี พี่เขาทั้งหยินอนันต์ทั้งพี่วอเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยว Mayoo จะมา react อะไรเกี่ยวกับผู้ชายสองคนนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดปนไปปนมาอยู่นั่นแหละบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันค่ะหัวฟูแล้ว